วาระนี้โยมแม่สุภาพร แซ่จัน น้องเปิ้ล เฮียเป่า ก็ได้ปวารณาถวายภัตตาหารเพล ก็เป็นเสมือน โยมญาติเป็นเสมือนญาติญาติสนิทเพราะว่านิมนต์มาฉันที่นี่บ่อย วาระนี้ก็เช่นเดียวกัน นอกจากจะถวายภัตตาหารเพลแล้ว วาระนี้โยมแม่สุภาพร แซ่จันทร์นาถวาย ยาหอมยาดมยาลมยาหม่อง และนอกจากนี้นะ ขออนุโมทนากับ นะคุณอังทิตยานะมเหศักดิ์ธีรากร นะอนุโมทนากับ คุณโยมแม่สุภารัตน์ตั้งทวีกิจ คุณแม่สุภาพร แซ่จันนี่แหละแล้วก็ นี่แหละทั้งสามสี่ท่าน โดยเฉพาะ นะน้อง ได้ฟ้านะซึ่งถือว่าเป็น โยมท่านหนึ่ง การบุญการกุศลนะโยมแม่สุภาพรนะแล้วก็นะโยมแม่ สุภารัตน์นี่นะแล้วก็น้องเปิ้ล แล้วก็น้องได้ฟ้านี่ก็ถือว่าได้ขวนขวาย การบุญสุนทรทานมาโดยตลอด นะโดยเฉพาะ นะได้ให้กำลังใจในการสร้างวัดป่าภาวนาภิรมย์ นับตั้งแต่นะเป็นที่พักสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์แล้วก็เป็นวัดมาโดยลำดับ นับได้ว่าพวกเรามีบุญมีวาสนาพอสมควร การที่จะยกพื้นที่หรือว่าพื้นที่เปล่าๆรกร้าง ได้สร้างไว้ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไว้ในพระศาสนา ที่วัดแม้จะน้อยหรือมากก็ตาม ไม่สามารถที่จะขายให้คนอื่นได้ เพราะว่าเป็นสมบัติแห่งแผ่นดิน องค์พระเจ้าอยู่หัวท่านจึงพระราชทานวิสุงคามสีมาให้กับวัดนั้นๆ วิสุงคามสีมาเนี่ยเป็นของ แผ่นดินไทยโดยแท้ และเป็นสมบัติพระศาสนาโดยแท้ นะดังที่กล่าวแล้วว่าวัดไม่สามารถจะจำหน่ายจ่ายแจกที่ของตนเองให้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นต่อไปแม้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยก็ตาม ที่จะรักษาผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ นอกจากจะเป็นนะแผ่นดินหรือว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีนะ ทรัพย์สินของวัดวาอาราม ด้วยนะที่จะสามารถรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ได้ เพราะว่าพื้นแผ่นดินที่เป็นส่วนตัวส่วนบุคคลสามารถที่จะ โอนย้ายถ่ายเทไปให้บุคคลอื่นได้หรือเรียกว่าขายได้ แต่ว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินแห่งพระศาสนา ไม่สามารถจะ ขายให้ผู้อื่นได้ เราจะเห็นได้ว่าบางวัดมีทรัพย์สินมาก ดูแลป่าเป็นพันๆไร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าได้รักษาผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ อย่างน้อยสุดก็ไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่า วัดป่าภาวนาภิรมย์ของเราก็เช่นเดียวกัน แต่มาได้สร้างกุฏิเล็กๆเอาไว้ก็ไม่ได้ตัดต้นไม้อันใดเลย ก็อาศัยช่องระหว่างต้นไม้แต่ละต้นพอที่จะสร้างเรือน ภาวนาได้ก็สร้าง เพราะนั้นท่านทั้งหลายนะโยมแม่สุภาพรโยมแม่สุภรัตน์นะน้องเบญญาภาแล้วก็ น้องอังทิตยาเนี่ยนะทั้ง สามสี่ ท่านที่เรา นะเป็นครอบครัวเป็นบริวารในการทำบุญทำกุศลด้วยกันเนี่ยพวกเราได้ขวนขวายบุญอย่างนี้มาโดยตลอด ขอให้พวกเราทั้งหลายได้มั่นใจ ในสิ่งที่พวกเราทั้งหลายได้ทำ สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันมีผล มันมีผลจริงๆหมายความว่าแม้เราจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ตาม มันจะต้องมีผลอย่างแน่นอน เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเหตุ เมื่อเมื่อทำเหตุแล้วเนี่ยผลก็ต้องเกิดขึ้นแม้เราจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ตาม อุปมาเหมือนกับโยมเปิดสวิตช์ไฟ เราเปิดสวิตช์ไฟแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องอ้อนวอนว่าขอให้ไฟมันมันเปิด เพราะว่าเราทำเหตุคือเปิดสวิตช์ไฟไปแล้ว เพราะฉะนั้นไฟก็ทำหน้าที่ของเขาเมื่อเปิดสวิตช์ไฟปั๊บไฟมันก็ออก การทำบุญกุศลต่างๆที่เราทำเนี่ยมันเป็นเหตุที่เราทำ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำเหตุและผลต้องมีอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสให้เราได้ทำเหตุแห่งความดีงามเพราะเหตุแห่งความดีงามเนี่ยมันสามารถที่จะข้ามภพข้ามชาติไปได้ แม้ว่า ในปัจจุบันนี้เราจะได้รับส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งนะก็จะเป็นผลข้ามภพข้ามชาติไป ให้พวกเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งมีตนเป็นที่พึ่ง อย่าได้พึ่งบุคคลอื่นสักเท่าไหร่นะเพราะการพึ่งบุคคลอื่นนะเราไม่รู้ว่า เขาจะหวังผลประโยชน์อย่างไร นะแต่ว่าเราพึ่งตนเองได้นะแล้วก็ทำอะไรได้ในขณะที่เราทำ นับว่า นะ ประเสริฐอย่างยิ่ง ท่านยังผูกพันเอาไว้ว่า กระจกส่องมองเด่นจะเห็นหน้า ปัญญาส่องปัญญาจะแจ่มใส ตัวมองตัวชั่วดีมีเพียงใดไม่ต้องใช้หมอดูก็รู้ดี เพราะนั้นเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้บ้านเมืองแบบนี้นะแล้วก็ นะ นะเหตุการณ์ ของนะ การเป็นไปในยุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างให้พวกเราได้คิดทบทวนแม้เราจะได้ดูจากทีวีจากโทรศัพท์แต่ว่าให้พวกเราได้คิดย้อนอาตมะเนี่ยเป็นตัวแทนไปแจกข้าวแจกของมาก นะแม้แต่ไปตัวตัว คนเดียวก็ไป นะเคยไปแจกคนเดียวนะแล้วก็ไปแจกข้างในด้วยเพราะว่าคนข้างในไม่สามารถจะออกมาได้ เราไว้ข้างนอกอย่างเดียวคนก็มารับเอาไป แต่คนข้างในไม่สามารถจะออกมารับได้เพราะนั้นเราต้องบุกเองทำเองนึกถึงเขาเหล่านั้นน่าสงสาร แต่ก็เหอะ สิ่งที่เขาได้รับมันอาจจะเป็นนอกจากภัยธรรมชาติแล้วแต่บุญกรรมนำแต่งก็เป็นส่วนหนึ่ง อย่างเช่นอุทาหรณ์มัน รถ ทัวร์พาเด็กไปทัศนศึกษา ถ้าเรานึกถึงกรรมในอดีต ยี่สิบสาม คนนั้นไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเขาทำกรรมไว้ นะด้วยกัน ในอดีตชาติถ้าเราคิดแบบนี้นะ คิดแบบกรรมคิดแบบกำปั้นทุบดินเออ กรรมเขาทำไว้แต่อดีตชาติเหมือนกัน พอได้จังหวะได้โอกาสเขาก็มาประสบ หรือมาชดใช้กรรมที่เขาได้ทำไว้ นะเป็นอย่างนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกันอยู่ทางนี้ นะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น เขาลำบากมากแต่พวกเราก็ยังอยู่สุขสบายอันนั้นก็เป็นผลกรรมที่เราทำไว้แต่อดีตชาติเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายจงได้ภูมิใจและก็ขอให้เราได้นะ ทดอยู่ในใจเสมอว่าสิ่งที่เราทำนี่ ไม่เป็นหมันอย่างแน่นอน หมายความว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีค่ามีคุณค่าต่อชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ด้วยอย่างเช่นโยมแม่โยมน้องนะทั้งสองท่านโยมแม่สองท่านได้ทำบุญนะถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายสิ่งของเราเนี่ย นะ เรานะก็ถือว่า ได้มีเขาเรียกอะไรนะนะ ได้บุญส่วนหนึ่งก็คือส่วนเฉพาะหน้าแต่ส่วนอีกบุอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือส่วนที่จะข้ามภพข้ามชาติในชาติต่อๆไปเพราะนั้นจึงขอให้พวกเราทั้งหลายนะจงได้นะภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำและขอให้สิ่งที่เราทำเนี่ยได้คุ้มนะเป็นเกาะนะเป็นปริตะเป็นนะเป็นเกาะนะคุ้มกันให้พวกเราทั้งหลาย นะได้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะอาตมาภาพในนามวัดป่าภาวนาภิรมย์ในนามพระสงฆ์ผู้เป็นปฏิคาหกนะมาฉันภัตตาหารเพลรับทายทานของนายโยมแม่ทั้งสองและก็โยมน้องทั้งสองด้วยขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยขออำนาจแห่งความดีงามขออำนาจแห่งกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติขออำนาจแห่ง บุญญาบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์มีบุญญาบารมีของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จวัดพิชัยญาติและขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกที่เราทั้งหลายได้เคารพนับถือจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยให้โยมแม่ทั้งสองโยมน้องทั้งสองจงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ขออานิสงส์ของการถวายอานิสงส์ความตั้งใจให้ <coughs> ของเราทั้งหลายนี้ ให้พวกเราทั้งหลายอย่าอดอย่ายากอย่ายากอย่าจนไม่ต่ำกว่าคนและก็ไม่จนกว่าใครขอให้พวกเราทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขในธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและท้ายสุดและสุดท้ายให้พวกเราทั้งหลายได้มีดวงตาสดใสมีดวงใจเบิกบานพบดวงแก้วแค้วบ่วงมารพบนิพพานอันเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายพึงปรารถนาโดยที่พวกเราทั้งหลายจะต้องจะได้ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายในชาติต่อๆไป <coughs> ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปรังชยสิทธิตนังลาภังโสทีภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยัสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต